ไลฟ์อะแบบ อ่ะอย่าง สองทุ่มสามสิบ ไปอะไร <coughs> แบบเพราะว่าแม่งแบบ เพลินเกิน ทรงผมอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยหัวทื่อ โอ้ยโอ้ย มีไดโนเสาร์งาบไว้ <coughs> ไดโนเสาร์ผมงาบไป บอสวันนี้กู จะนอนเร็ว
กูก็ง่วงแล้วเนี่ย
อะไรเพิ่งตื่นหรือเปล่า มึงเพิ่งตื่นหรือเปล่า ทำไมตาวันนี้แบบ ไวเหมือนใจสั่งมา ไดโนเสาร์ทำไมน่ารักจังนี่ไง มิกบอส Official บอกมา <coughs> อยากร้องเพลงอ่ะในชอมบักกี้มาร้องเพลง หรือมึงจะร้องเพลงอันนั้น ไอ้ตอนนั้นมึงร้องเพลงอะไรนะ <coughs> น้ำมึงร้องเพลงอะไรนะ
ความรักของเราหายไปตอนไหน
ไม่ใช่ เอ้ย Big Boss Official คือแบบ ถ้าพี่ทัก ไลน์บ้านไป หลังเที่ยงคืนน้องน้องจะแบนพี่ไหม แอดมินจะแบนผมไหมครับ แบบเดี๋ยวผมแบบแหกกฎอะ แบบแท็กบิ๊กบอสรัวๆได้ปะ แท็กแล้วก็ตอบกลับรัวๆครับ เพราะว่าไอ้แก่นั้นมันโง่ ไม่เห็นเมนจีน่าเลย จีน่าบล็อกเราหรือเปล่า บินดิพี่ <laughs> เอาเหรอ <coughs> เหรอ ความรักของเราหายไปตอนไหน ไปทำฟันดีกว่าไม่ได้ทำนานแระ แอดมินติดปีกเร็วนะ หนูพร้อมโดนแบนไหมล่ะ ก็มาดิครับ พี่ไม่กลัวหรอก <coughs> ขอไปทำฟันแป๊บ บอมเราแป๊บ สวัสดีครับ ครับผมพรุ่งนี้ จัดฟันกับหมอผู้ชายช่วงแบบบ่ายๆว่างไหมครับ ครับผม พรุ่งนี้คือวันพุธครับ ครับ ได้ครับผม ศิรสิทธิ์ครับ ผิวคำครับ ครับผม thank you ครับผม อุ้ยเฮียกูตัดสายเขา พูดช้า ครับผมได้เปลี่ยนยางแล้ว นะพรุ่งนี้ว่างพอดี บาน อะไรอ่ะ บอสจีน่าด่ามึงว่าบานหรือเปล่า แบบหน้าบาน ได้ทำฟันสักทีนะครับไม่ได้ไปมา 3-4 เดือนแล้วมั้ง
ก็คือแบบกูขอไปประมาณสามโอ้
เอ้ยขอโทษได้ไหมก็ไม่เห็นก็ไม่บอกก็ไม่เห็นนะ ครับขอโทษครับ ขอโทษครับ
นี่ยินเสียงป้ากูปะ
นี่ในเสียงแก
ตอนนี้นะคะเราอยู่ห้องนอนป้าค่ะทุกคน
สวัสดีครับป้า
กูไม่ใช่ป้า
อ๋อ เฮ้ยสวัสดีน้องอัน บอส มันทำแมวอะไรวะ นี่
หมอดูอยู่ไม่นิ่งเลยเนาะ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ไอ้แบบไปอยู่กับปักกี้หมดแล้วไง
ใจไม่อยู่กับปักกี้
เฮ้ย พูดอะไรนะ ของเรา
สวัสดีอาชิ
อาชีวันดี
안녕하십니까ปบอชิวเกิน ทำไมมัน
ปักกี้ไปไหนวะ มีปักกี้ขับรถไปไหนก็ไม่รู้ปักกี้บอกขับรถแคสอย่างเงี้ยบอบอรู้ปะปักกี้ไปไหน
ไปอควาเรียมหรือเปล่า
อุ้ยเขาไปกับใครบ้าเหรอ ครูเขาอยู่นี่
อ๋อเออแต่บิ๊กบอสมันอยู่นี่น่าจะไม่ได้ไป
แล้วคือมีบอลเป็นไรวะก้มหน้าตลอดเลย
อ้าวไอ้จ๋าย
ตั้งใจ ใครเปิด Fever วะมึงเหรอแก
ปักกี้ไม่ได้ไปไหนปักกี้ก็อยู่ในใจบิ๊กบอลเนี่ยโททุกคนก็ทำนั่นแหละ
เฮีย
บอสดูกูบอส Fever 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 หล่อปะ หล่อไหม
เออมา ไหนกันฟิ
ขำอะไรมึง
วันนี้บิ๊กบอสอารมณ์แบบจอยเหรอวะทำไมบิ๊กบอสมันดูแบบ ไม่จอย
เอาก็บักกี้ไม่อยู่ไงก็ไม่จอย
ไม่ง่วงนอน
เออมันไม่สนใจเราสองคนเลยว่ะทวิตเตอร์
เออแบบ
แบบกูไม่ได้ชื่อปักกี้ไง
ไม่
อืม
อืมเข้าใจแหละ เข้าใจได้
X O X O
เราอาบน้ำตอนเช้าแล้วแต่ยังไม่อาบน้ำตอนเย็นเลย
เหมือนกันเหมือนกัน มาบอกกลั้นเขิน ฟีว่า มันจับคอแล้วแบบ บึ้ม มึงรอกูเต้นเป็นก่อนเดี๋ยวรอเขาเต้นเป็นก่อนเขาเต้นโชว์
เราจะได้ iPhone 13 Pro Max วันที่1เลยทุกคน
เอาได้เครื่องเราเหรอ
ใช่
สีอะไร
พ่อโทรมาบอกสีฟ้า1 เทราไบต์
คิดดีแล้วเหรอสีฟ้าเหรอ
คิดดีแล้ว ไม่มันก็ต้องซื้อไปเลยดิสี แบบถือแล้วก็รู้เลยว่าเป็น iPhone 13 Pro Max อย่างเงี้ย
อ๋อ
เราซื้อมาเราก็ต้องโชว์ป่ะวะ
เออเออใช่ใช่
เพราะนี่เวลาใส่เคสก็ใส่เคสใส่แหละ
เดี๋ยว iPhone 14ก็ออกแล้ว
น่าจะอีกนานเลยกว่าจะซื้ออะ น่าจะอีกแบบ iPhone 20ไปเลยค่ะ
มึงมองกูทำไมไอ้แก่ ชอบอ่ะ เฮ้ยมังหน้า มังหน้าโยเกิร์ตเหรอมังหน้าโยเกิร์ตเหรอ เชือกคอผมยาวมากทน
ลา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 
ป้า
เฮ้ยวันนี้ขาตั้งกล้องเป็นอะไรโอเค
สิบสิบมากันเชิญเลยจ้ะ โอ้พี่บอลมันไม่สนใจเราเลยว่ะติวเตอร์
จริง
ยังไม่สนใจเลยอ่ะ กูงงเลย
ดูลิซ่าอยู่
มันแบบ แตกต่างจากการที่ปักกี้อยู่กูงง
กูก็ดู บอสชื่อวงอ่านว่าอะไร
N hyphen
N อ๋อ N hyphen ตอนแรกกูเกือบอ่าน
จริงๆอ่ะ
N hyphen
กูนึกว่า N hyphen แต่ว่าคนเกาหลีเขาอ่านว่า N hyphen
ปักกี้มันไปไหนไม่รู้วันนี้ก็ไม่ตอบไลน์กลุ่ม
ฮู Baby get the microphone to the boss again อุ้ยเฮียตอนนั้นลกนี่หว่า
อาชีมาไลฟ์เปล่า ติวเตอร์อาชีมันขึ้นมาดิ อาชีมันทำเค้กอยู่ปะ
ขอมาดิ เขาไม่เห็น
Pencil
ไม่บอสแล้วแบบ คือ ผมมันไม่ได้เต้นนานเลย แล้วแบบว่า
ฮะ
คือผมมาไม่ได้เต้นนาน คือกูอ่ะไม่ได้เต้นนานแล้วแบบว่าแบบพอแบบเห็นฟีเวอร์แบบท่าเต้นมันเต้นดีอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
คิดถึงพี่ก้อง
จะลองแกะเล่นๆแบบแค่ท่อนฮุกอย่างเงี้ย แล้วแบบ
แล้วทำไมไปนอนตรงนู้นน่ะ
จะเต้นโชว์
ปบหรือจอนอ
ทำไมอ่ะนอนใกล้หนูไม่ได้เหรอ ทำไมไม่มานอนใกล้หนูอ่ะ ก็คือเดี๋ยวนี้ไม่รักกันแล้ว
อาชีเข้ามา
มานอนกับหนูตรงนี
เอ้ยยังไม่จบนั่นแหละ
้
แล้วแบบ กู
นี่หนูจะขึ้นบ้านแล้วนะ
จะเต้นใช่ไหมแล้วคือแบบเชื่อทำไมกูแกะท่าแล้วแบบ
ไม่แต่ฟีเวอร์อ่ะ
แกะไม่ได้สักที
คือท่ามันง่ายนะมึงแต่ว่าเต้นให้สวยยากก็คือ
ทำไมจะนอนใกล้หนูไม่ได้อ่ะ
ต้องมี skill อ่ะ กูว่า skill ต้องสูงอยู่อ่ะถึงจะแกะฟีเวอร์แล้วแบบสวยอ่ะ
โธ่ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่หลานรักแล้ว ไม่จะเข้าใจเท่าไหร่แล้ว
ไม่ก็นั่นแหละกูกำลังพูดว่ากูก็งงว่าทำไมกูแบบ
บาง
ไม่รู้ท่าสักที กูเลยอ๋อ กูลืมนับจังหวะไอ้เหี้ย
อ้าวเครื่องใหญ่ไปไหนบ้าง
ไอแพดอยู่ข้างบน
อยู่อ๋ออาชีอยู่ข้างนอก
ขับเผาก็ลมปะ นี่เข้าขับเผาไม่ได้เข้าได้ยังก็ไม่รู้
เออว่ะช่วงนี้ไม่ได้อ่านจอยเลย อู้
ไม่เคยอ่านจอยเลย
จอย
อ่านแต่ใจ
หาอ่านใจใครเหรอ
ชอบไดโนเสาร์สุดแล้วตอนนี้จะไปหาเปลี่ยนฟิลเตอร์
ไม่ต้องจีบนะคะเรามีหวานใจแล้วก็คือป้าเราเอง
ความรักก็รอให้ไปก่อน อืม
แบบฉันยา ไม่ใช่
จอยล่มแต่ความรักของตักกี้กับบิ๊กบอสไม่เคยล่มจมนะ กูพูดเลย
อ่า
ทำไมคอมเมนต์กูมันไม่ขึ้นวะ หรือคนไม่ได้เมนมา
ก็ขึ้นอยู่นะ
ฮะ เดี๋ยวตาฝาดเปล่าวะ
เลื่อนอันนี้ลงมา ทำอย่างนี้
เดี๋ยวตาฝาดเปล่าวะ
แล้วมันจะกลับมา
หน้าตอตอเหมือนประยุทธ์เลย
โอเคแล้ว
แบนนะครับแบนนะ
อ่า
ตอตอทำไมน่ารักเลยคำซ่ามิตอ
กูพาทุกคนกินน้ำนะคะ ไปตู้เย็น
โฟร์โมส นมโคสดแท้ 100% วิตามิน B12 สูงแคลเซียมสูงโอเมก้า369
อวยพรวันเกิดได้ไหมคะ มีความสุขมากๆครับ ต่อต่อหล่อแบบพระเจ้า
อ่า
ตาก
ฮะ
พระเจ้าตาก
จริงเหรอไม่คอมเมนต์เหรอ
ใช่
อืมก็รู้ไว้ซะ เนี่ยผมยังเจ็บหลังอยู่เลย ตกมาจากสวรรค์
อือหือ
ไอ้เหี้ยกู กล้าเล่นได้ไงก่อน
งั้นกูก็น่าจะเป็นอัมพาตเลยอะ
เออต่อต่อ ต่อต่อ
เพราะกูตกมาจากสวรรค์ชั้นเจ็ด
หืม
ไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ แดชบอร์ดมืออาชีพอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องคนฟอลถึงหมื่นไม่ใช่เหรอเพราะว่าในไอจีกล้องฟิล์มกูก็ทำได้
กูทำได้ตั้งนานแล้ว รู้ตั้งนานแล้ว
เอา ตอนนั้นที่มึงคุยกับกูมึงพูดอีกแบบหนึ่ง
ตักกี้ไปไหนทุกคนไป
ไม่ก็หลัง
ลากตักกี้มา
หลังนะก็พักกูดูวิธีทำแล้วไง
อยากกินแตงโมอ่ะ
คือผมมันไม่มีอะไรดูเว้ยทุกคนผมก็เลยกลับไปดู Produce 101 ซีซั่น2แต่โอ้โห บอสถ้ากูไปนะ บอกเลย high note ที่เขาฝึกตอนแรกที่เขาไม่ได้อะแบบ ผมนี่แตะถึงสบายมากครับ
อ่า